วันนี้มาทางนี้นะครับ เดินมานะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ3 นอ ลูกก๊อฟเลยนี่ ครับ สวยๆเลย นี่ครับ ครับ กี่3 นอนะ1 นอเป็น4 นอ ครับเพิ่งจะขึ้นครับ ลูกหนึ่งเห็นไหม ลูกเล็กเนี่ย ครับเราเก็บก่อนใส่ถุงก่อน เตรียมถุงมาแล้ว <laughs> นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูดิครับ สวยๆเลยนี่ ขึ้นมาได้ก้อนเดียวเลย เก็บก่อนครับ ครับเพื่อนๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับ โอ้ดอกเบลอเลย ครับ เห็ดตะไคร้ โอ้ ดอกเบลอเลย ครับเก็บครับ ดอกเดียวเลย <laughs> เอ ครับเพื่อนๆ เจออีกแล้วครับ สองลูกเล็กๆนะครับ บานแล้ว โอ้ ไม่น่าบานไหวเลย นะครับ ไข่เหลืองเล็กครับ ดูรอบๆข้างก่อนมีเปล่า ครับเพื่อนๆ เห็ดอะไรขาวๆก็เดินทรายเหมือนกันนะครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับไข่ขาวครับ เห็ดระโงกขาว นะครับ นี่ครับ ระโงกขาวครับ สวยไหมเอ่ย อย่าหลุดนะลูก ไม่ได้ครับ ต้องใช้มีดช่วย <laughs> ครับต้องใช้มีดช่วย เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ มีเปล่าเอ่ย มีเปล่าเอ่ยเพื่อนๆ นี่ครับ สรุปแล้วผมเดินมาที่เดิมจุดเดิมอีกแล้วครับ นี่ครับ ไข่ไก่ยังอยู่ กี่ฟองว่าเดี๋ยวนับแทงหวยก่อน1 2 3 4 5 6 7 7 ฟองนะครับเพื่อนๆไข่ไก่มีทั้งหมด7ฟอง7 ฟองนะครับ ไข่ไก่ปลา นี่ครับผมก็ได้ตรงนี้เห็ด เอา มีหลงตรงไหนอีกเห็ดอะ ครับ เจออีกแล้วครับ มีลูกเดียวเหรอโอ้สองลูกครับ นี่ครับ มีสองลูก นี่ครับ ชัดไหมเอ่ย <laughs> กลัวถ่ายทอดให้เพื่อนๆ ไม่ชัดนะครับ สองลูกก็เอาครับ ลูกก๊อปอยู่โอเค สองลูกจริงเหรอ ครับน่าจะ2ลูกจริง วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาดูครับ เดินหาให้ดีก่อน เผื่อหมกอยู่แถวนี้ สองลูกจริงๆครับ เห็นไหมแถวกอหญ้าเนี่ย ชอบออกนัก แถวกอหญ้าเนี่ย ไม่มีนะครับ เดินดูซีกหลังหน่อยนึง ซีกหลังก็ไม่มีนะครับ หมดแดนแล้วไปต่อเลยครับ ครับเพื่อน เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ไข่ขาวนะครับ ครับ ลูกเดียว ลูกเดียวก็เฉียวได้ <laughs> ครับมีอีกเปล่า พยายามส่องดูนะครับ ครับเพื่อนๆ เจออีกแล้วครับ ครับ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกกำลังกินเลย ใหญ่กว่านี้โป้งเห็นไหม <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปดูต่อ ครับเพื่อนๆ เจออีกแล้ว หนึ่งลูกครับลูกเดียวเลย นี่ครับโอ้สองลูกครับ มีอีกไหม แค่2ลูกนะครับ2ลูกก็ดีใจแล้ว กำลังเป็นลูกกอล์ฟเลยครับ ครับ ดูลูกใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ครับแค่2ลูก เจออีกแล้วครับเพื่อน ใครครับ1ลูก ครับ2ลูก3ลูก3ลูกเองเลย มีอีกไหม หมดแล้วครับมีแค่3ลูก ได้แค่3ลูกเอง เดินมาถึงรถแล้วครับเพื่อนๆเหนื่อย เหนื่อยมากเลย <laughs> นี่ก็เที่ยงคืนฟ้าแล้ว เหนื่อย พักหายใจก่อน ก็ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันคืนนี้ พอแค่นี้ครับ เอาแค่เที่ยงคืนใช้เวลาเดิน3ชั่วโมงได้200โอเคครับ เอาอยู่ <laughs> ก็มีเห็ดไข่อยู่หลายลูกอยู่นะครับ มีดอกนู้นไม่ไหวแล้วเอาออกครับ เดี๋ยวเละ ดอกนี้ก็ได้แต่ดอก หอมนะครับ ไม่เอาดีฟ่า ไม่เอาดีฟ่าแมงกินแล้ว เอาเฉพาะที่เป็นแบบนี้ครับ เป็นหัวแบบนี้ พอได้หลายหัวอยู่นะคืนนี้ ไปรวมกันที่บ้านครับ บานๆก็ไม่อยากเอาไปเนี่ยขี้เกียจต้ม พรุ่งนี้ก็ไล่ขายซะให้หมดครับ มีไข่เหลืองไข่ขาว พร้อม มีไข่ขาวนะครับ นี่ไข่เหลือง ก็ถือว่าโอเคนะครับ3ชั่วโมงได้200โอเค พอใจแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม